ให้ เออโอเค
สวัสดีค่ะยาย
โอ้
อยู่กับใครคะคุณยาย
อยู่กี่คนครับเนี่ยโยม
ดีเดิน
อยู่กับใครเหรอ
ขับรถผ่านมาเห็น
อยู่คนเดียวเหรอ
ขาเป็นอะไร
โอ้
ขาบวม
เหรอ เออเออไม่พูดมากแล้วเอาของมาเลย เอาของมาให้โยมเลย อ๋ออยู่คนเดียว อืม แล้วลูกเต้าไม่มีเหรอ
ลูกมีแต่เขาไปอยู่กันหมด
อ๋อโยมก็เลยอยู่คนเดียว
อ่ะ
อ๋อแล้วคู่ชีวิตล่ะ
ชีวิตเสียไปตั้งแต่พศสิบสาม
โอ้เสียไปนานแล้ว
ค่ะ
อ๋อ แล้วอยู่คนเดียวก็โยมโยมก็อยู่คนเดียวตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมานะนะ
ตั้งแต่นั้นมาลูกเขาก็นานๆมาทีนึง
อ๋อโยมคนที่ไหนเนี่ย
ฮะ
โยมคุณโยมคนจังหวัดนี้เหรอ
คนที่นี่แหละค่ะคนบ้าน
คนที่นี่เลยเหรอ
คนที่นี่เลย
อ๋อคนชัยภูมิใช่ไหม
ค่ะ
อืม อยู่คนเดียว
พระอาจารย์เขาของมาแจก
อ่า
สัมภาษณ์ยาย
ไปเลยครับอยู่คนเดียว คู่ชีวิตเสียชีวิตไปแล้ว อืม อืม
นั่นยายอยู่เอามันมาให้สองถุงได้
อ่าครับเอาไปเลย
มาจากไหน
จังหวัดกาญโยมละแจกเรื่อยไป ครับ
เดี๋ยวคนน้ำจะเอามา
พักไหนล่ะ
หา
พักไหนล่ะ
อ๋อผมไม่ได้ <laughs> อ๋อเขาไม่ได้อยู่พรรคไหนโยมเขาอยู่กับเป็นกรรมการวัด
แล้วพวกโยมเนี่ย โอ้วัดไหน
อยู่พักไหน
วัดนู่นวัดไทรโยก จังหวัดกาญ
มาด้วยกัน
อยู่พักไหน
ครับผม
พระอาจารย์มาแจกข้าวค่ะ
ค่ะ
อ่ามาจากวัดป่าทุ่งทองวนารามจากเมืองกาญจ้า
เออ ครับ
อันนี้ข้าวสารนะจ๊ะ
ครับผม มีหมดนะโยมนะมาม่าปลาป๋องเครื่องครัวเนาะครับผลไม้ผักนะครับ ยาก็มีอยู่นะโยมนะครับน้ำอะไรมีหมดเลยอ่ะเอาเอาขนมให้ ไปกินเอาไปทานนะโยมนะ ครับผมโชคดีนะ ครับผมจำเริญพรครับครับครับอยู่คนเดียว ลูกก็ไม่ค่อยได้มานานๆ คู่ชีวิตก็ตายไปนะหลายปีแล้วตั้งแต่พศสิบสามนู่นอยู่คนเดียว อืมโอเคนะโยมนะ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สู้ชีวิตต่อไปโยมครับผม โอ้น่าสงสารเนาะอยู่คนเดียว
เขาเหงาอะนั่งเขาน่าจะเหงา
ฮะ ก็คงจะเหงานั่นแหละเพราะว่าเขาไม่มีใครไง
ลูกหลานก็ไม่มีนั่งนะ
ลูกเขาผมก็ได้มาครับอืม ไป อะไร ไป ไปครับ ไปแจกคนยากจนต่อไปเดี๋ยวแจกหมดไปเรื่อยๆนี่แหละ
อ๋อพอดีแล้วมาจากร้านนั้นเดียวก็
อืมไป อ่าเรา ก็ได้มาแจกนะครับนี่ครับโอ้โห คนเดียว ไปครับไปคลิปต่อไป